หลังจากใส่ฟิลเลอร์ Max เอ็กซ์ โฟร์ มาแล้ว เอามากรีดเบื้องน้ำกันมานี่ กรีดยางเบื้องน้ำกันมามันจะออกยางบ่ ประจำเลย เออมาลากมา นี่เห็นบ่มีแต่สายนี้ ออกไหมออกไหม หรือจะขายหน้าซะแล้ว โอ้ออกแท้ๆตะกี้บุมีจังน้อยเด้อ นี่ออกมาแล้วนี่ ยางนี่ นี่ โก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 ย้อยเอาเอาบอลเพิ่นย้อยพี่เด้ เห็นบ่ นี่ เออย้อยลงมาแล้วโอ้ดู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  เงินทั้งนั้นเงินทั้งนั้น
ตอกหลุมเฉย
เงินทั้งนั้น นี่ได้ผลพี่น้องย้อยแท้ๆ พุ่นพุ่น แต่อันนี้มันกรีดบุทึกยามมันได้ยามสวยเนี่ย เออออกแท้ๆ เกือบขายหน้าเนาะ ถือว่าโอเคได้ผล